ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เราจะมาบอกวิธีการกดบัตรนะคะ ซึ่งเร็วๆนี้จะมีคอนของ GOT เซเว่น นะคะ มาไทยนะคะ ซึ่งเราก็รู้กันอยู่นะคะว่าใครเป็นผู้จัดนะคะ ความดีงามนั้นเราก็เก็บเอาไว้ในใจไม่ต้องพูด เพราะใครๆนั้นก็รู้ใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ก็ดิฉันได้ไปคอนของบางทันมานะคะ ก็กดไม่ทันค่ะ คอมที่บ้านนะคะ เราเตอร์อยู่หน้าจอเลยก็ไม่ทันค่ะ ก็พอดีว่ามีเพื่อนนะคะ ช่วยกดให้นะคะ ก็โชคดีไปนะคะ ไม่นกคอนบางทันที่ผ่านมานี้เองนะคะ ก็อันนี้นะคะบัตรที่จะกดต่อไปนี้นะคะ ก็จะเป็นคอนนะคะ ไม่รู้คอนหรือมีนะคะ ก็ยังไม่เป็นการแน่ใจสักเท่าไหร่ค่ะ ก็เราจะมาสาธิตวิธีการกดบัตรจาก thaiticketmajor นะคะ ก่อนอื่นเนี่ย เราต้องเข้าที่ <coughs> หน้าเมเจอร์แบบนี้นะคะ แล้วค่ะมีเหตุขัดข้องนิดหน่อยนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องเข้ามาที่นะคะ เว็บ thaiticketmajor นะคะ และเข้าสู่ระบบค่ะ อ่า อย่างของเรานะคะ เรา เราสมัครไปแล้วนะคะ แล้วก็แค่เข้าสู่ระบบแบบนี้ค่ะ ก็คือจะขึ้นชื่อของเรานะคะ อ่า แล้วก็ให้เลือกไปที่คอนเสิร์ตค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เอ่อ ค่อนข้างช้าเพราะอืดนิดนึง สมมติว่า ไหนดีไหนดี อ่ะ สมมติว่าอันนี้เป็นคอนของ GOT เจ็ด อ่ะ ออกไปก่อนเสียงดัง อ่ะ สมมติว่าอันนี้เป็นคอนของ GOT เซเว่น นะคะ อันนี้ก็เข้ามาที่ เอ่อ อะไรอ่ะ เนี่ย อันเนี้ยที่มีพี่ซิ่วด้วยอ่ะ เออ ก็ ก็คอนก็อตนะคะ เอ่อ จะมีสองวัน แล้วก็เขาจะให้เราเลือกวันอะตรงนี้ <coughs> เราก็เลือกวันที่ไปก่อน แต่อันเนี้ยมันมีวันเดียวใช่ไหม เออ ก็อันดับแรกก็ต้องเลือกวันก่อน แล้วก็มาดูที่เรทราคาว่าเราจะไปราคาที่เท่าไหร่นะคะ อ่ เราอะตั้งใจจะกดไปที่บัตรพันแปดใช่ไหม <coughs> แต่ว่าผังยังไม่ออกไง ก็ยังไม่ทราบว่าราคาต่ำสุดเท่าไหร่ เอ๊ะ ราคามันบอกแล้วนี่ เออ ใช่ พันแปด อ่ะ เราก็จะกดบัตรต่ำสุดนะคะ อ่ะ สมมติว่าเราจะไปอันนี้ สองพัน แล้วก็กดสีม่วง สองพัน อ้าว เต็มค่ะ ไม่เป็นไร งั้น งั้น เอาอันที่ว่าง อ่า ดูดี อันไหนว่าง อ่า บี แปด ว่าง โอเค งั้นเรากด บี แปด อ่ะ ค่ะ สมมติ สมมตินะคะ ว่ากดจริงๆแล้วเนี่ย เราจะเลือกอันนี้ใช่ไหมคะ สมมติว่าเราไปสองที่ อ่ะ ไปสองที่ปุ๊บ เรากดไปแล้วสองอันนะคะ แล้วเราก็เห็นใช่ไหมคะ ว่าเราโซนที่นั่งโซน บี แปด นะคะ อ่า แล้วก็เขาก็จะบอกเราว่า อ่า ราคานี้จำนวนสองใบนะคะ อ่ะ แล้วก็กดยืนยันไป อ่ะ พอเข้ามาหน้านี้ปุ๊บ ให้เราติ๊กคำว่ายอมรับนะคะ แล้วเราก็กด continue ไปสิ ไป เออ พอมาหน้านี้ปุ๊บ ข้อหนึ่ง เขาจะบอกว่าการุณาเลือกวิธีการชำระเงิน เราถนัดอันนี้สุดนะคะ ชำระด้วยเงินสดค่ะ เราก็จะเลือกอันนี้ แล้วเขาให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ อ่ะ ก็กรอกเบอร์เราไป ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า สี่ หก สี่ ห้า แปด ห้ามโทรมานะคะ โทรมาดิฉันจะโทรกลับเป็นสิบเท่า <coughs> ค่ะ แล้วก็ข้อสองค่ะ กรุณาเลือกวิธีการรับบัตร เราจะรับโดยการรับทางไปรษณีย์ให้เขาส่งมาแล้วกัน โอเค ก็คือชื่อที่อยู่อะไรของเรา ชื่อเราแล้วก็ก็กรอกเบอร์ไป แบบเดิม ปึ๊บปึ๊บ ที่อยู่ ค่ะ ก็ไม่ต้องสารแนมาบ้านดิฉันนะคะ ขอโทษค่ะที่พูดแรง ก็ไม่ต้องเอาที่อยู่ดิฉันไปทำอะไรนะคะ อืม เบอร์ก็ไม่ต้องโทรค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ ก็กดยอมรับปึ๊บ แล้วกดยืนยันการซื้อก็กดตกลงไป ก่อนที่จะกดตกลงเนี่ย ขอเตือนไว้ก่อนนะคะ ว่าให้ตรวจสอบที่อยู่ให้ดี เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาส่งแล้วมันไม่มาถึงเราอ่ะ มันจะมีปัญหานะคะ บัตรเราอ่ะ เออ สมมติว่าคนไปบัตรแบบ หกพัน เงี้ย เออ กดสองใบอ่ะ มันก็เป็นจำนวนเงินหมื่นกว่าบาทเงี้ย มันเสียดายไหมอ่ะ เออ เราก็ต้อง เออ ดูให้ดีนะคะ เวลากด อ่า ต่อไปนะคะ เป็นอันนี้ก็เป็นหมายเลข อ่ะ เป็นจำนวนสองใบใช่ไหมคะ ที่เราติ๊กสองอัน ราคาต่อหนึ่งใบ ก็คือ ห้าพัน ใช่ไหม แต่เราเลือกสองใบก็ยอดทั้งหมดเท่านี้ เออ อันนี้ก็คือค่าจัดส่งนะคะ เออ นี่คือราคาที่เราต้องชำระ จำนวนเงินที่ต้องชำระ หนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่สิบสี่ บาท เสร็จแล้วนี่ค่ะ ข้อมูลของลูกค้านะคะ เขาก็จะมีให้เรานั่น เอ่อ มีชื่อที่อยู่ อีเมล เสร็จปุ๊บ เรากดอันนี้ payment form แล้วเรากดตกลง อันเนี้ยคือใบที่เราจะต้องไปชำระเงิน อันเนี้ย อันเนี้ยคือวัน เอ่อ คือเวลา เนี่ย เรากดวันนี้ใช่ป่ะ เออ วันที่ สามสิบ เมษา ตอนเนี้ย หกโมงยี่สิบสอง แต่ว่ามีเวลาให้จ่ายเงินประมาณ สองชั่วโมงป่ะ แปด เก้า ยี่สิบ โดยประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งถึง สองชั่วโมง ก็ไปชำระก่อนเวลานี้ ถ้าไม่ไปชำระในเวลานี้ บัตรมันก็จะเด้งนะคะ เราก็รีบไปชำระเงินก่อนเวลา อ่า นี่นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็กดปริ้นได้เลย ปริ้นปุ๊บ เราก็เอาใบเนี้ยไปชำระนะคะ มันก็มีทั้งแบงก์กรุงเทพ แล้วก็กสิกร แล้วก็เนี่ย เนี่ย เนี่ย เลือกชำระได้เลย จำนวนเงินที่เราต้องอันเนี้ย โอเค แค่นี้ค่ะ แค่นี้เลย เสร็จสรรพ การกดบัตรคอนโดยใช้นะคะ อุ้ย เข้าผิด โดย ไทยทิเก็ต นะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นความรู้ที่ดีนะคะ แชร์สามารถแชร์ได้ให้เพื่อนๆได้รับทราบนะคะ แล้วก็ เอ่อ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ